เอาละครับวันนี้เราก็จะมาถ่ายรูปเพื่อนกันนะครับ ตรงจุดถ่ายรูปของในตัวเมืองน่านนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ เอ่อเป็นถนนเส้นใหม่นะครับ ซึ่งไม่ค่อยมีรถผ่านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะถ่ายรูปเป็นยังไงครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายตรงป้ายนะครับ ตรงที่ยอดฮิตนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นตรงกลางอ่ะ เห็นไหมไปยืนตรงกลางไปไปยืน หัน
รูปนี้สวยอยากได้จังเลย
เออเนี่ยมันมีส่งผ่าน Wi-Fi ด้วย
ไหนไหนไหน
เนี่ยเห็นไหมตรงจอมันจะมี Wi-Fi เนี่ย พอเรากดปุ๊บ เราก็จะเชื่อมกับโทรศัพท์เลย แล้วก็ส่งผ่าน Wi-Fi ได้ด้วย สบายมากเลย สะดวกมาก เนี่ย แล้วมันมีระบบที่ถ่ายง่ายมากเลย พอกดที่จอปุ๊บมันจะเลือกโฟกัสให้เราด้วย เราเลือกตรงไหนมันก็โฟกัสให้ได้ อันนี้คือโฟกัสข้างหลังเห็นไหม อันนี้โฟกัสที่หน้า แล้วก็สามารถโฟกัสที่หน้าได้ด้วย ง่ายมากเลยสำหรับมือใหม่ เนี่ย แล้วมันยังมีนี่โหมด auto อะ ตรงเนี้ย เราไม่ต้องแบบไปตั้งค่ารูปอะไรได้ ไม่ต้องไปตั้งค่าแสงอะไรเลย มันเลือกให้เราเลย ง่ายมาก โดยที่เราถ่ายได้เลย ทั้งๆที่เป็นมือใหม่ ไม่ต้องรู้เรื่องกล้องก็ได้ แล้วครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณแวมนะครับ ที่มาเป็นแบบให้เรานะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณ Olympus ครับ อี เอ็ม เท็น Mark ทู นะครับ ที่ทำให้เรามีรูปสวยๆวันนี้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ